สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงตรงแล้วนะครับ หลังจากที่พักทานอาหารเที่ยงนะครับ ณ เถียงนาน้อยนะฮะของลุงเสือป้าสาตรงนี้นะครับ ทั้งเพื่อนๆยูทูบเบอร์เราหลายช่อง แล้วก็ชาวบ้านที่มาจากกวนบุญกกตอกกกอกกตูมนะครับ ก็นั่งพักนะฮะ เพื่อให้อาหารย่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เสือก็จะพาไปเดินดูวิวเรื่อยๆนะฮะ ในระหว่างนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ อ้าว ใครมาอีกแล้วนะครับ ใครมานะฮะ หนูนู่นนะฮะ เอ๊ะ หน้าคุ้นๆนะฮะ หุ่นรูปร่างแบบนี้ ต้องแม่ผู้ใหญ่นะฮะ หุ่นนางแบบแบบนี้นะ ต้องแม่ผู้ใหญ่นะครับ โอ้ นะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่แม่ผู้ใหญ่มานะครับผมนะฮะ ส่วนใครจะร่วมเดินทางมาด้วยนั้นยังไม่แน่ใจนะครับ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ไปจอดไกลจริงๆ มาจอดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย
เราก็เดินไปหาซะหน่อย มาเด้อ พาจะเดินมา
อ่ะมาดามพาไปนะ เสือเดินตามมาดามพาไป
อย่ามาเยืองก้นคอยนะ
อ๋อเขาเอาปลามาปล่อย
อ๋อเหรอ
มาดามวิ่ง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 เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
อ๋อปลามาปล่อย
นะเห็นแล้วเห็นแล้วนะฮะ เอาปลามาปล่อยนะครับ
ปล่อยปลามาปล่อยแล้วก็ปานกกอก
ฝากไปดูคลิปเมื่อเช้าด้วยนะครับ ที่พี่เสือลงคลิปไปนะฮะ พามาดูสระนั่นเองนะครับสระตรงนี้นะครับ
ปล่อยปลาจ้ะปล่อยปลา
ปล่อยปลา ปล่อยปลา ปลามาจากไหน
เอาขึ้นมา
น้องปลามาจากไหน
น้องปลาลุงเอาให้มาปล่อย น้องปลามาจากลุงจิมมี่เอามาปล่อยสระใหม่
นี่ก็คือสระใหม่นะครับพี่เสือถ่ายคลิปลงไปเมื่อเช้าแล้วนะครับ พามาดูสระนะครับ
นี่ยายสวัสดียายมาตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้โหยายลองเละเลยนะ FC เอ้ย
เอาไม่ต้องแกะบ่ปล่อยทั้งถุงเลยบ่ เอ้า เอ๊ะ ยังไง
ยังไงวะนะไปเดินไปดิมี่จะลง
เอาลุงจิมมี่โยนลง
นะลุงจิมมี่จะลงน้ำนะคะ FC
รู้แล้ว
ปล่อยปลาเลยนะคะนี่นะคะใครพาปล่อยนะเดี๋ยวพี่จิมมี่กระโดดลงไปนะคะ
เขาจะลงไปเจาะอยู่กลาง
เนี่ยลุงเอามาปลูก
พี่จิมเขาคงจะกระโดดลงไปนะคะ
เดี๋ยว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 ลุงจิมกระโดด เอา
ได้ไหมแม่
นะ
ได้ค่ะ
ไหนบอกว่าไม่โดดน้ำไง
นี่
นี่นะคะ วิธีปล่อยปลาลุงจิม
วิธีปล่อยปลาของลุงจิมนะคะ
วิธีปล่อยปลาของลุงจิมนะ
ปล่อยแบบนี้
ติดเหลือง
FC ดู
เหรอคะ
ติดเหลืองติดเหลือง
ไม่เหลืองเหรอ
เหลืองเหลืองได้
ไม่เหลือง
เหลือง
เหรอ
เหลืองเหลืองโดดเลย
แม่ ไปขึ้นไปข้างบน
ถอยน้ำ
เออ
น้ำมันก็จะ
จะบานสาปานถอย
ออกแม่นะ ถอยไหม
จ้ะ
ลึกไหมนี่
4 เมตรลุง
นั่งดี
เย
ลง้ไปแล้วลงไปแล้วนะ
ไม่ทันไม่ทัน
ลงไปแล้วนะ
โอ้ยลุงจิมฟู่
นี่นะ
นี่นะคะ
ลุงจิมนะครับเอาจริงๆ
นี่
เป็นไงคุณพี่
นะครับไม่ได้เอาเล่นๆนะ
ลึกไหม
เย็นเย็น
เย็นป่ะ
เย็นเย็นนะ
ลึกไหม
ลึกใช่ไหม
เย็นเย็นนะ
ปล่อยเลยค่ะคราวนี้
ปล่อยเพอปล่อยวิธีปล่อยปลา
อ่า
นี่ยาน้ำลึกมากเลย
ตีกองน้ำพลังมาตุ่มเติ้นละแม่คุณพี่
ตุ่มเติงก็ตุ่มเติงตุ่ม
ตุ่มเติ้
โอ้
เติง
นตุ่มเติ้นตุ่มเติ้
ย
ไปปล่อยที่กาวนะคะอธิษฐานด้วยนะคะ
นตีบาตียาวตีเขาเยินเยินตีเอินผู้พามา
ผู้ตีเอินใส่แฟน
แม่เห็นผมหรือเปล่าล่ะแม่
เห็นค่ะ
เออเห็นคะแนนรูปโลกก็เด้อโห
เป็นไงฮะ
อันนี้บอกมูหน่อยสิคะ
เอา
เจ้า
เอา
ปลาลงไหนจะ
ตกลง
ปล่อยอะไร
ปล่อยแล้ว
มันจะได้
ตัวนี้
จะตีนะ
ปล่อยไหมปลาเนี่ย
ปล่อยไปแล้วยังไง
เจ้าปล่อยปลาเจ้าต้องบอกสิ
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปัน
อธิษฐานในใจแล้วแม่
อธิษฐานในใจนะ
เจ้าได้ปลายังมานั่น
มันไม่ได้ออกแล้วจากถุงนะลุงจิม
ยังไม่ออกจากถุงนะ
เดี๋ยวจะเอาออกให้
มันสิจมน้ำได้ค่ะคุณพี่
นี่คุณพี่นะคะลุงจิมวิธีการปล่อยปลา
ไม่โจมถุงอะไร จม
ไม่ใหญ่ปลายังเนี่ยนี่
ของลุงจิมนะคะ
ปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลา
เป็นการปล่อยปลามิติใหม่นะครับ
อ๋อปลานิลปลาในปลาตะเพียน
ปลาทุกอย่าง หลายปลาอยู่จ้ะ
ไหนปลา
อ๋อ
ขอให้เจ้าไปทำมาหากินเด้อให้โตวันโตคืนฉันตัว
ต่อไป
ฉันตัวนะออกไปแล้วนะคะออกไปแล้วนะ
น้ำประมาณ เพียงคอบ่ลุงจิม
โอ้ย
ท่วมหัว
เกิน
3 เมตรนู่นเลยค่ะ
ดูนะ
เออดังนั้นก็ดีงั้นนะโอ้โหโอเคสูบได้ดังนั้นสูบได้
คือสระขุดสี่
เขายิ่งต้องการน้ำอยู่
แต่ผมรู้ว่าผมโดดลงไปแล้วเท้า
ระดับน้ำ 3 เมตรสระลึก 4 เมตร
ไปโดนกับ
มันเจ็บบ่
เพราะว่าเจ็บอยู่
โดนกระทิงแห่
เพราะว่าเดี๋ยวคุยกับ
อ้าว
โอ้ยโดนกระทิงแห่เนาะ
ลุงนะครับว่า จะจ้างคนงานเพิ่มไหมนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะจะได้
เจ้าอย่าไปโดดแหงแม้ค่อยลงสิ
อย่างน้อยก็เผาไปเยอะเนาะ
เราทำเหมือนวัยรุ่นไม่ได้คุณพี่เพราะว่าเราเฒ่าแล้ว
นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้นะครับได้ยิน
วิธีการปล่อยปลาของลุงจิ
เออค่ะเออ
เสือภาษา
มนะคะ
เราต้องค่อยๆกระโดดนะ
เดี๋ยวเราต้องเอาถุงขึ้นมานะคะ
ยังประมาณ
อีกถุงหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้แหละ
2 ล็อก
เนี่ยถุง
เอา
ได้น้ำนะครับ
อยู่เนี่ยหนูบอกแล้วให้เอาออกตั้งแต่แรกมันจม
เขาบอกว่า ถ้าสูบน้ำไปนะถ้าคืนนี้นะ
พ่อแม่ผมบ่อยาก
สูบน้ำตรงสระ
ให้มันเสดิร์ดน้ำ
โอ้ย
ใช่
ลุงพล
ปลาดุกก็มีบอกคุณพี่
ตอนเกี่ยวข้าวน้อยย่างปลาพอดีนะคะ
ไหลลงไปตรงนู้นนะครับแล้วก็ไหลไปตรงนา
พัสดะชาแนลนะคะ
มันเดี๋ยวมันไม่ได้ออกเบิดด้วยล่ะ
หมดยัง
เพราะว่าตรงนี้ขาดน้ำ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
นะฮะ แต่ถ้ายังไงก็อาจจะ
ว้ายว้ายมันคือเฮ็ดใส่อันไม่
มา
ถ้าอยากให้
เที่ยว
ยายหนูถือให้ยายโดดน้ำไหม
แอด
โอ้ยเรื่องยังไปอะ
มาสูบน้ำทั้งคืนก็
ดำนาอยู่
แจ้งมาได้นะครับ
โอ้ยดำนาก็โดดน้ำได้
ไม่
ต้อง
ยังไง
ได้มันมือมัน
ดูลุงก่อนว่าคนดำน้ำยังประมาณ
ลุงจิมนะคะ
จะ อันนั้น
ลุงจิมจะเอาคลิปไปปล่อย
มันร้อน
เล่นน้ำ
โลกจำ
แม่จะการ
สนุกเมื่อกี้บอก
ใช่ค่ะ
ลง
ไม่ลงน้ำนะไม่ลง
ปล่อยปลายังไงให้โลกจำนะคะ
<laughs> บ่อยนะ ปล่อยปลานะ ไว้อันนี้คือเมื่อกี้คือปล่อยนาให้โลกปล่อยปลาให้โลกจำ
เอา อันนั้นนะ
ใช่
โอ้ว้า
เอา
โอเค
ว
อัน
ของลุงจิม
เอ้ย
เนาะ
พี่จิมมี่
เจ้ากับค่อยเนาะ
ให้เมียผู้ใหญ่นะเอา
แต่ค่อยไม่บอกทางเด้อวันนี้นะคะ
โทรศัพท์น้องนัทและชุกน้องนัทลงเลย
หกขวบค่ะ
ทำไม
ฮะ
อืม
แม่
พริกกินแล้วนี่เห็นไหม
ปลูกเมื่อวาน
ฮะ
โอ้ถุงไหนนี่
ลุงพันธุ์ปลูกเมื่อวาน
ปลูกเมื่อวานทำไมลูกมันได้กินแล้วอ่ะ
หมดยังนี่
ตอนมาก็มาอย่างนี้อยู่แล้ว
ตอนมามีลูกแล้ว
คนเห็นเยอะแยะถือไม้ยาวๆ
อ๋อปลูกเมื่อวานได้กินแล้ว
ได้กินแล้วนะฮะ
โอ้ my god
พริกที่ลุงพันธุ์เอามาปลูกเมื่อวานไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
อย่าบ่ลงมาเลยมันเหลือก
ลึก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 หนูว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ไอ้นั้นไม่ต้องลงบอกว่ายน้ำไม่เป็นนะไม่ต้องลงไป
เออนั่นไง
หนูว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ภาษาไทยมีด้วยแล้วพี่
ไม่ต้องลง
เอา
มันเลิก
ปลา
มันเลิก
พี่นัทไอ้ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
กินพืช ไม่เป็น
ไม่เป็น
มาเดี๋ยวผม
ว่ายเป็นว่ายเป็น
เอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวถือมือถือให้มา
สวัสดีค่ะ ไม่สวัสดี
ไปเด้
ไม่เดี๋ยวผม
อ
หนูว่ายน้ำไม่เป็น
ถือมือถือไว้ให้
โชคดีมีไส้เด้อ
แต่ขี้ตมก็ลงเล่นแล้วนะขี้ตมก็ลงเล่นแล้วเดี๋ยวนี้ทีนี้ลงเล่น
มาโตไปนะคะ
ไอ้สระลุงพลนะทีเนี้ย เออ
ตาม่วนนะสาว
กำลังหาอยู่นะฮะ
ไม่ต้อง
เอาว่า
หาคอนเท
ลง
ไปบ้าน
นต์ทำอยู่
ค่ะ
ลง
ไปนู่นแล้วนะคะ
<laughs> นะฮะ
FC เนาะ
ค่ะ
อ่ะพี่นัทมาเดี๋ยวผมจับมือถือให้อ่ะ
ฮะบอ
เดี๋ยวผมจับมือถือให้อ่ะ
ว่ายบอเป็นญาติ
เอาชุดมาเปลี่ยนไหม
เอามาอยู่นี่
เอามาอยู่นะ
หนูลงแน่นี่รองเท้าหนู
รองเท้ามาได้นะ
ถอยใหม่นะถอย
ไลท์นะคะ
มา
ใหม่
แทนดันนะคะ
เนี่ยเสือสิพี่เสือ ถือกล้องให้น้องนัทหน่อย
บอ
ถือกล้องให้น้องนัทหน่อย
เอา
ก็ให้น้องนัทหน่อยเดี๋ยวจัดให้
ผักบุ้งไปนะ
อ๋ออันนี้เป็นรองเท้าว่ายน้ำ
อันนี้รองเท้าว่ายน้ำ
อยากขยายแต่ขยายไม่ได้มือไม่มี
อ๋อว่ายเป็นนะครับ
ฮะ
มือ
กี่นาทีแล้ว
ยังค่ะอยู่อีก1 นาที
สาวปานชาเขียวเจ้าหกหมดเลยต้องหาน้ำใส่
ครับผม กดให้ภาษาหน่อย ถ้าเรา
บ่าวนุอยู่นู่นนะฮะ
กดให้ภาษาหน่อยมือไม่ถึงโอเค
สามไหสามไห
ค่ะไม่ลงค่ะไม่
ครับผม
สะพายเว้ยสะ
ลงนะคะ
สามไห
นะครับ
สามขายมาลงมา
สามไห
ฮะสามไทย
สานะคะให้อยู่ในห้องแอร์
เป็นทีมงานทีมมาวังเยี่ยม
เฮ้ย
นะคะมา
เด็กชายจิม
โนะ
กับแอร์รถนะคะ
ได้นะคะนู้อยู่นู่น
โนะ
ดันครับ
นะคะ
ปั๊มอันที่ต่อกับรถไถไม่ได้มีบ่ ฮะ
ขอบคุณนะคะ
บ่มีบ่
มาลงเทียมขึ้นมา
แถวบ้านมีอยู่บ่
ขึ้นไม่ได้หรอ
ขึ้นไม่ได้
อย่าเชื่อลุงจิมนะคะ
ฮะ
หาทางขึ้นไม่ได้
ลุงจิมก็ดึงลงน้ำนะ
เย็นสบาย
นี่ดูดน้ำนี่ขึ้นหน้านี่
กระโดดขึ้นไงกระโดดขึ้นเหมือนกระโดดลงอ่ะ
ดูดน้ำซาลุงเลยขึ้นหน้านี่
ป้าดึงใช่ไหมผู้ใหญ่จะให้ดึงอยู่สาบานจะเอาโทรศัพท์
เขาว่ามัน
น้ำอย่าลงค่ะ
ลงเลยนี่
มื่นในคนดำหน้ามันว่างดิ
น้ำอย่าลง ถ้าหนูว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
ใช่
เขาที่จ้างต่ออยู่บ่
ว่ายไม่เป็นจริงๆเลย
แม่ผู้ใหญ่
แล้วทำลุงมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมช่วยกันดูแล้วก็
เพราะว่าเขามื่นเขาว่างแค่มื่นได้
ดูโฆษณานะครับดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณานะฮะไม่ว่าจะเป็นต้น
ครับผม
ครบแล้วป่ะ
คลิป กลางคลิปท้ายคลิปด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมเสือพาไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม
รอครบ8
นะครับ
นาทีครบ
ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดติดตามนะครับผม
แม่ก็จบคลิปเลย
เอามือไหนล่ะ
ไม่แม่พูดก่อนสิ
อ้าว พูดจบ
เอาพูด
แม่พูดซะ
ก่อน
สิ
ก่อนสิ
พูดสิลุงจิมพูดเราจะกดให้
ถาม